อัปเดตย่านกินช็อปเก๋ๆที่สิงคโปร์แบบไม่ซ้ำ ใครจะไปเตรียม save คลิปนี้แล้วเริ่มเลย ใครที่เป็นสายคาเฟ่สาย brunch นะ บอกเลยว่าต้องมาเส้นนี้Joo Chiat Road คือเขามีคาเฟ่แบบเยอะมาก แล้วก็มีร้านขายของน่ารักน่ารัก มีแบรนด์เนมมือสองขายด้วย มุม signature ของที่นี่ก็คือจะมีมุมตึกสีๆที่แบบสายถ่ายรูปทำคอนเทนต์เนี่ยห้ามพลาด ส่วนใครชอบความวินเทจนะคะ ก็คือต้องมาย่านนี้เลยฮาจิ คือมันจะเป็น feel แบบจตุจักรตึกแดงบ้านเรา แล้วก็มีคาเฟ่อันนี้คือน่ารักแบบ feel เกาหลีมาก รอบนี้เฟนมานอนแถวบูกิสนะคะ เดินแล้วก็มาเจอกับโครงการนี้ชื่อว่า Raffles ในตึกคือสวยมาก มันน่าจะเป็นโรงแรมที่แบบมีความ luxu มีขายแบบพวกแบรนด์เนมนาฬิกา high-end อะไรอย่างเงี้ย แต่คือซื้อไม่ไหวก็เลยได้แค่แวะคาเฟ่กินเครปแล้วก็ไปกันต่อ เดินเลยเยื้องๆมาก็จะเจอกับร้านขายหนังสือที่เขาจะอยู่ในตึกเก่าๆอยู่ชั้น 4 ทุกคน ใครที่ชอบหนังสือน่าจะฟินเพราะว่ามีหนังสือให้เลือกแบบเยอะมาก อีกที่หนึ่งที่อยากแนะนำนะคะก็คือ New Bahru คือเขาเอาโรงเรียนเก่าเนี่ยมา renovate เป็น community ซึ่งแต่ละห้องแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมี shop ต่างๆ ใครที่เป็นสายดื่มบอกเลยว่าน่าจะชอบเพราะว่าที่เนี่ยตอนกลางคืนคือชิลมากมีร้านบาร์เก๋ๆเพียบ